สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตุนก็มีออเดอร์ช่อแหละ แล้วก็จะมารีวิวตัวกระดาษรุ่นขอบฉลุนะคะ วันนี้ไลฟ์บ่อยนิดนึงนะคะ <laughs> อ่ะตัวรุ่นนี้นะคะ ตัวขอบฉลุตัวนี้หวานมากทุกคน ตอนนี้นะคะของมีเข้ามาครบแล้วนะคะ มีทั้งหมดห้าสีนะคะ เดี๋ยวตุนจะรีวิวให้ดูนะ ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ ขอบฉลุเป็นแบบนี้คือขอบเขาอ่ะจะเป็นพลาสติกนี่แหละ แล้วก็มันจะมีทำเป็นลายฉลุแบบนี้นะคะ ก็จะไม่อ่อนนะ คือข้อดีของเขาคือเวลาห่อช่อมีพลาสติกตรงขอบตรงนี้คือห่อแล้วมันจะไม่อ่อนนะคะ แบบนี้นะคะอ่ะมีสีชมพูขายดีมาก สีขาวขายดีมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีม่วงค่ะ เป็นเป็นโทนพาสเทลหมดเลยนะคะ ตัวนี้แพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สิบสองแพ็คขึ้นไปคละสีคละแบบคละรุ่นได้นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองพาสเทลแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีฟ้าพาสเทลนะคะ วันนี้ตูนจะมาห่อให้ดูกันก็คือตัวตัวรุ่นสีชมพูตัวนี้ละกันนะคะ ซึ่งลูกค้า request มาว่าอยากได้กุหลาบชมพู แล้วก็กระดาษสีชมพู แล้วก็ริบบิ้นสีชมพูเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้ามีจังหวะว่างก็จะมาไลฟ์ให้ดูกันเรื่อยๆนะคะทุกคน อ่ะ ตัวนี้นะคะเรามาดูกันที่ตัวเนื้อกระดาษของเขานะคะ นี่นะคะที่ตูนบอกว่ามันเป็นขอบพลาสติกแบบนี้ แล้วมันเหมือนมีการ paint ลายเป็นลายฉลุแบบนี้ ซึ่งมันจะลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ พอดึงออกมาจากตัวแพ็คแล้วมันก็จะเป็นโทนสีอ่อนๆหวานๆแบบนี้นะคะ อ่ะ เริ่มห่อเลยนะคะ ก็เราก็จะเราสามารถห่อเป็นแบบทะแยงที่ตูนชอบห่อบ่อยๆแบบนี้ได้นะคะ ลูกค้าบอกว่าสวยและใหญ่ <laughs> ก็เลยมีออเดอร์เยอะนะคะ ตัวนี้ อ่ะ วางไปเลยค่ะ สีชมพู ทุกอย่างสีชมพูห่อแล้วมันจะกลืนไหมไม่กลืนนะคะ ลูกค้า ห่อแล้วมันก็หวาน ซึ่งในตัวช่อนะคะ มันก็จะมีตัวใบดูตัวดอกแซมของเขาอะในการแซมอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยดูหวานอยู่แล้ว วันนี้ลูกค้ารับสีนี้แบบนี้เลยทั้งหมดสามช่อเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวตุนก็เลยมีเวลาก็คือลูกค้ายังไม่ไม่รีบมาเอามาเอา สิบเอ็ดโมงตุนก็เลยมารีวิวตัวกระดาษตัวรุ่นนี้ให้ดูกันก่อนนะคะ นี่รุ่นนี้ค่ะ ซึ่งส่วนตัวก็ชอบนะ น่ารัก นี่ค่ะ ตอนนี้ของมีเข้ามาครบแล้วทั้งหมดห้าสีเลยนะคะ มีทั้งหมดห้าสี มีขาว มีชมพู มีเหลืองอ่อน เหลืองอ่อนน่าเล่นมากทุกคน มันดูน่ารักนะคะ สีเหลือง สีเหลืองเป็นสีที่สวยนะคะ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ไม่กล้าเฉยๆ ไม่กล้านำเสนอ ไม่กล้าเล่นเขานะคะ ตัวสอนสอนตัวแบบนี้คือสอนบ่อยแล้วเนาะสอนบ่อยแล้วทำแบบเร็วๆให้ดูว่าตัวกระดาษรุ่นนี้ห่อออกมาแล้วนี่นะคะชมพูน่ารักทุกคน แบบนี้นะคะ วันนี้เหมือนกันเลยทั้งสามช่อ สีกุหลาบที่ตูนชอบใช้ประจำร้านสีชมพูนะคะจะเป็นตัวยี่สิบห้าดอกเชียงใหม่ห่อโฟมนะคะตัวนี้ สีชมพูเจ้าสาวนะคะสีที่ใช้ประจำนะคะสีชมพูอื่นแต่สีชมพูเข้มกว่านี้จะไม่ค่อยได้ลงร้านไว้นะคะเพราะว่าสีชมพูนี้มันแบบละมุนมากละมุนมากจริงๆนะคะแล้วก็ยิปซีนะคะจะใช้ประจำไม่ใช้ดอกคัตเตอร์เลยนะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะแล้วต่อมาก็จะเป็นตัวริบบิ้นนะคะริบบิ้นสีพื้นริบบิ้นสีพื้นสีชมพูสีชมพู กว้างสองเซนนะคะ ผูกหูกระต่ายก็สวยนะคะทุกคน อ่ารอบนี้จะแบบเป็นผูกหูกระต่ายให้นะคะ นี่นะคะตัวสองเซนก็ มัดช่อโอเคอยู่นะคะ นี่ มัดตายเลยค่ะ แล้วก็มัดเป็นโบอีกรอบหนึ่งก่อนมัดโบต้องมัดแบบมัดสองครั้งอะเป็นแบบเงื่อนตายก่อนเนาะอย่างนี้ค่ะเรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็พร้อมขายได้เลยนะคะแบบนี้รีวิวให้ดูกันนะคะตัวขอบฉลุสวยมากๆเลยค่ะสวยมากๆเลยนะคะใครสนใจนะคะก็ ทักเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะลงใต้คอมเมนต์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ไลฟ์นี้ไว้ให้นะคะว่ามีตัวสีอะไรมากเดี๋ยวรีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นสีชมพูนะคะ สีฟ้าค่ะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะ สีม่วงค่ะ แล้วก็สีขาวค่ะโอเคใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ